สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้พามาดูรถขุดฮิตาชินะ ZX 130 อันนี้น่าจะเป็นรุ่น 6 ก็แล้วฮะ เป็น 6G เพราะว่ายังใหม่ป้ายแดงอยู่เลยนะฮะ บุ้งกียังไม่ถลอกเลยฮะ วันนี้ลงไปในบ่อครับ ไปขุดเอาลูกรังครับ เดี๋ยวรอรถดำมานะ เดี๋ยวจะให้ดูรถดำขึ้นบ่อฮะ บ่อแรงๆ นี่แกเกา
ถ่ายคลิปสัก10 นาทีก่อนเถอะ
ลูกรังรอนะ แล้วก็สร้างทางรอครับ
อันนี้เป็น
เอา
ลูกตัวฮิตาชิอะไรเหรอ
กายเจ้านายมาดูเช่นเคยฮะ
ดับกำลังมาครับ
รถดำกำลังเอาดินไปลงอยู่
ตอนนี้ไปลงไหนวะ
เอ้แกจะลงไปอีกนะเนี่ย
ดูแกจะเกาอ่ะ
โอ้
จะเกาสะแล้วดัง
เครื่องเงียบๆนะ แต่ความเร็วสูงครับ ฮิตาชิ ขนาด รถขุดขนาด 13 ตันครับ roller 7 ตัว carrier 1นะ ไม่ใช่ช่วงล่างยาวฮะ ไม่ใช่ LC ครับ บุงกี5 ฟัน น่าจะ 0.5 ลูกบาศก์เมตรฮะ หรือว่า 0.5 คิวครับ
เกือบมาละเหอะ
รถดำมายังใกล้ กำลังทำทางหรือเปล่า น่าจะทำทางลงไปนะฮะ
เรากำลังมาแล้วเหอะ
ขุดเอาลูกรัง รังสวยเลยฮะโซนนี้ครับ
ดับก็มาแล้วเหอะ
เฮ้ยมีเสียงร้องของปั๊มนะฮะ
เดี๋ยวดับก่อนเถอะ
เจ้าของขับเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าแกค่อยๆไป เจ้านี้แกขับใจเย็นๆนะ สายใจเย็น
ไหนละดับ
เป็นบ่อของแกเองนะฮะ
หายไปไหนละดับก็
เอา เดี๋ยวรอรถดำมาก่อน
เดี๋ยวเรา ก่อนเถอะ
แต่งพื้นที่รอครับ
อย่าเพิ่งไปเถอะ
โอ้ เจาะแข็งเจาะแข็ง เจาะแข็ง เจาะ ลูกรังนะ ค่อนข้างแข็งครับ เอ๊ะเป็นแม่รังเลยนะเนี่ย แต่ว่าเจอ ฟันเข้าไปก็กระจุยเหมือนกันครับ ผสมผสานกันไปก็ สวยฮะ
ไหนละดำ มันกำลังมาอยู่นะเหรอ
ดำมายัง
กำลังมาแล้วเหรอ
เอาดูแกแต่งไปก่อนครับ โอ้เสียงรถไถอยู่ไหนเนี่ยสกาย แกน่าจะเล่นสุดบูมหรือเปล่าไม่รู้นะ โอแกตักลองตัวเองไปเรื่อยฮะ น่าจะมาเอามุมนี้ครับเนี่ย อันนี้ลงไปมิดคันแล้วนะประมาณสัก5 เมตร6 เมตรได้แล้วครับ สีดินนี่อย่างสวยเลยฮะ ออกแดงๆนะครับ แถวนี้นี่รถละ500 600เลยนะ ค่าดินก็อันนี้ไม่ใช่หน้าดินนะ500กว่านะ คือดินก้นบ่อเลยฮะดินที่ดินดานก้นบ่อเลยครับ ลูกรังนี่น่าจะมี ไม่800ก็1,000ได้นะ เพราะว่าหายากฮะต้องแล้วแต่พื้นที่ด้วยครับ คนไหนลูกรังเยอะลูกรังน้อย ถ้าลูกรังบางๆนี่ก็ขุดลงไปก็ไม่คุ้มนะไม่คุ้มกับการลงทุนครับ ราคาดินค่อนข้างแพงนะโซนนี้ฮะเพราะว่า ดินนี่ ไม่ค่อยขุดบ่อกันเหมือนแถวโซนอีสานฮะ ถ้าเป็นบ่อก็บ่อใหญ่ไปเลย เปิดเป็นบริษัทรับถมดินไปเลยนะฮะ ไม่มีขุดบ่อชาวบ้านน้อยมากที่จะมีบ่อชาวบ้านครับ
เนี่ยจะทำไปเรื่อยๆเหรอ
เฮ้ยมุงกีเขานี่สวยเลยนะเนี่ย
ดำอยู่ไหนเนี่ย
อย่างเปี้ยฮะ
มายังเนี่ย
สียังไม่ถลอกเลยนะ
ดำมายังเนี่ย
ดำไปลงดินอยู่เดี๋ยวเอาดำมาแป๊บหนึ่ง <laughs> เจ้านายก็โยนหิน ลงบ่ออยู่นี่แหละ
ดำ
โอ้สู้แข็งดีนะฮะเนี่ย
ตักดำ
ดูเพลินๆดีครับ นู่นนะดูแกกดแข็งฮะ เครื่องยนต์นี่ไม่มีโหลดเลยนะ น่าจะป้ายแดงนะฮะ หรือว่า เก่านอก ไม่แน่ใจนะฮะ นู่นนะการสู้แข็งของเขานะนู่นนะ ทำได้ดีนะแล้วก็บวกกับเทคนิคของคนขับเข้าไป แข็งเท่าไหร่ก็เจาะได้นะ รถดำมายังสกาย นู่นนะ โอ้สู้แข็งดีอีกคายหนึ่งครับ
เอาดินลงเสร็จยังพ่อดำมาพ่อ
ขนาด 13 ตันนะ
ดำเอาดินไปลงเสร็จยัง
เอาดินไปลงเสร็จแล้วกำลังมา
จะมาแล้ว
เอาเดี๋ยวให้ดูแกเคลียร์พื้นที่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอรถดำมานะเดี๋ยว เราจะมาชมกันว่าใช้เวลาตัก กี่นาทีใส่กี่ตักนะ
เลื่อนดำมัน
สำหรับ
ส่งสัญญาณด้วย
รถดำโซนนี้นะแปลงยาวฉะเชิงเทราครับ
ดำก็ส่งสัญญาณเนาะ แล้วดำก็ส่งสัญญาณนะครับ ปิ๊ก ปิ๊กด้วย
รถดำก็ส่งสัญญาณ เฮ้ยคล่องตัวนะ ความเร็วสูงครับ นี่เอาไหน จัดเต็มทุกอุ้มแล้วฮะ แข่งได้ ทำได้ดีเลยครับโอ้มีลายไปปิ้งมาด้วยนะ ซื้อหัวแยกมาแล้วก็ใช้ได้เลยครับ
มันจะตกบ่อ โอ้ล้อหายเข้าตอนนี้ล้อหายเหรอ ล้อหายเข้าตอนนี้เหรอ ทำให้ล้อหายเหรอ
เอาเดี๋ยวรอรถดัมมาครับ คลิปนี้เราจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จบที่รถขุด HITACHI ZX 130รถขุดขนาด 13 ตันนะ แบรนด์ญี่ปุ่นฮะ แต่ว่าผลิตที่อินโดนีเซียครับ กับงานขุดบ่อลูกรังนะ แกลงไปฝังตัวในบ่อเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีคร
จะได้ถ่ายรูปกับัพ่อทำไมดำไม่มาสักทีเลยเหรอดำ
บ